อย่ากินวิตามินซีเด็ดขาดถ้ายังไม่รู้เรื่องนี้ที่ต้องมาบอกในวันนี้ เพราะว่าหมอเฟิร์นเห็นว่ามีหลายคนซื้อวิตามินซีเสริมกินเอง เพราะปัจจุบันเนี่ยคุณสามารถสั่งออนไลน์หรือเข้าไปซื้อเองได้เลย ที่ไหนก็ได้ แล้วโลกปัจจุบันโลกออนไลน์ก็ worldwide เนาะคุณสามารถสั่งคลิกเดียวก็ได้เลย แต่บางคนไม่รู้เลยว่าต้องกินยังไง กินเท่าไหร่ มีข้อควรระวังยังไง เพราะถ้าคุณไปกินวิตามินซีหมอเฟิร์นพูดเลยว่ามีประโยชน์ แต่ถ้าคุณกินโดยที่คุณไม่รู้ว่าควรกินปริมาณเท่าไหร่ ควรกินตอนไหน แล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไง แน่นอนถ้าไม่รู้ บางทีคุณอาจจะได้โทษมากกว่าข้อเสีย วันนี้ถ้าใครฟังไลฟ์นี้จนจบหมอเฟิร์นรู้เลยว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่เก่งในเรื่องวิตามินซีขึ้นมาเลย แล้วคุณจะได้ประโยชน์มากกว่าโทษของมัน เพราะตัวหมอเฟิร์นเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะที่กินวิตามินซีเสริมอยู่ แต่ไม่ทุกวัน แต่ส่วนใหญ่ก็ห้าวันขึ้นไป เพราะเรารู้ตัวว่า เรารับประทานผักผลไม้ไม่พอ แล้วเราเป็นคนหนึ่งที่อยากได้ข้อดีของวิตามินซีบางอย่างด้วย อย่างเช่นอะไร มันมีข้อดีอะไรที่ทำให้หมอเฟิร์นต้องออกมาไลฟ์ในวันนี้ มันมีข้อดีที่หอมหวานไง วิตามินซีเป็นหนึ่งในสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระ ใครๆก็รู้ ซึ่ง พอมันต้านอนุมูลอิสระได้เนี่ย ผลลัพธ์ก็คือมันจะช่วยให้ร่างกายของคุณเนี่ยแก่ช้าลง เสื่อมช้าลง พูดง่ายๆ คุณเสื่อมช้าลง เวลาเซลล์มันก็จะแก่ช้าลง คุณก็จะดูหน้าเด็กขึ้น คุณก็จะหน้าใส มีส่วนกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนไง ผิวก็จะเต่งตึงขึ้น คือมันได้หลายด้านเลย โดยเฉพาะความสวยความงามที่หลายคนชอบกัน และในทางสุขภาพก็สามารถบำรุงสุขภาพได้ด้วย สามารถลดอาการของไข้หวัดได้ด้วย ไม่ได้บอกว่ามันกินแล้วคุณจะไม่เป็นไข้หวัดนะ ถ้าคุณได้รับเชื้อ ยังไงคุณก็เป็นไข้หวัด ก็ อาการต่างๆ ถ้าคุณกินวิตามินซีเกินเนี่ย คุณจำเป็นต้องรู้ก่อนว่า แล้วขนาดปริมาณที่ เอฟ ดี เอ หรือ อย.เขาแนะนำต่อวันเนี่ยเท่าไหร่ หมอเฟิร์นก็ต้องต้องให้ความรู้เรื่องนี้ก่อนเนาะ อ่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ อ่ะ เราก็ประมาณ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ บวกแล้วเนาะ ก็จัดอยู่ในวัยผู้ใหญ่ ถ้าผู้หญิงเขาก็จะแนะนำให้กินต่อวันนะ ที่ร่างกายต้องการคือ เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมต่อวัน ส่วนผู้ชายก็ประมาณ เก้าสิบ มิลลิกรัมต่อวัน ดูตรงตารางได้เลย ส่วนเด็กเล็กอะไรเงี้ย คุณก็ไปดูในตารางเทียบเองว่าควรกินต่อวันเท่าไหร่เพื่อไม่ให้ขาด แต่ เพราะอะไร จริงๆ ถ้าคุณกินเท่านี้มันไม่มีทางเกินหรอก แล้วมันไม่มีทางที่จะมีอาการนั่นนี่หรอก และที่มันเกินนะ ส่วนใหญ่แล้วเราไปกินจากอาหารเสริม อาหารเสริมเนี่ย ไม่ค่อยเห็นหรอกที่โดสแบบหลักสิบ หลักหลักร้อยแบบร้อยสองร้อยไม่ค่อยเห็น นอกจากจะเป็นวิตามินซีที่สกัดจากธรรมชาติจริงๆ ถึงจะได้โดสน้อยมากๆ แต่วิตามินซีปัจจุบัน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ มาจาก สารเคมีสังเคราะห์ ซึ่งเขาใส่ไป overdose อะ overdose ก็คือปริมาณที่สูงมากๆ จนทำให้เกิดผลข้างเคียงต่อบางคนที่ไม่รู้ได้ แต่ประโยชน์มันมีนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นไข้หวัดคุณสามารถกินได้ถึง หนึ่งพัน ถึง สองพัน มิลลิกรัม หรือคุณเป็นคนที่ขาดวิตามินซีมานานมากๆ แล้วอยู่ในการดูแลของผู้เชี่ยวชาญหรือแพทย์แนะนำให้กินในระยะเวลาเท่านี้ เพื่อที่ให้ร่างกายกลับมาสมดุล อันนี้โอเค แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบฉันแค่อยากสวย ฉันแค่อยากผิวขาว ฉันแค่อยากหน้าเด็ก ฉันแค่อยากผิวใส เขาบอกว่าวิตามินซีมีประโยชน์ งั้นฉันกินเยอะๆเลย สมมติคุณได้วิตามินมา หนึ่งกระปุก โดสประมาณ หนึ่งพัน มิลลิกรัม คุณกินไปเลย วันละสามเม็ด เท่ากับคุณกินวันละ สามพัน มิลลิกรัม ซึ่ง หมอเฟิร์นไม่โอเคนะ คุณต้องรู้อย่างนี้ก่อน เพราะปกติเราต้องการแค่ประมาณ เก้าสิบ มิลลิกรัม แต่ถ้าคุณไปกิน สามพัน มิลลิกรัม สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ วิตามินซีกินเข้าไป สิ่งที่จะขับออก ก็คือไต ไตแน่นอนส่งผลเสียต่อไตอยู่แล้ว อ่ะขึ้นงานรีวิวงานวิจัยเลยแล้วกัน เพราะพูดเรื่องนี้แล้วก็ ต้องพูดต่อ มันมีรีวิวงานวิจัยมากมายว่าถ้าคุณกินวิตามินซีเกินกว่า สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน ส่งผลให้เกิด นิ่วในไตได้ และไม่ใช่แค่นิ่วในไตยังมีอย่างอื่นอีกมากมายระบบในร่างกาย ซึ่งจะเกิด หก อาการนี้ เดี๋ยวหมอเฟิร์นบอกมีอะไรบ้าง อาการแรกเลย ถ้าคุณกินวิตามินซี จะรู้ได้ยังไง บางคนไม่ได้ดูดีๆเนาะว่ามันหนึ่งเม็ดเนี่ยปริมาณกี่มิลลิกรัม อย่างแรกเลยจะเกิด หก อาการนี้ ข้อหนึ่ง คุณจะปวดท้อง บางคนนะ ไม่ใช่ทุกคน อันนี้อาการคือที่เขาสำรวจดูนะว่ามีอาการไหนเกิดขึ้นได้เยอะบ้าง แต่ไม่อาจเกิดได้ร้อยคน ในร้อยคนก็ไม่ได้เป็นหนึ่งร้อยคน อาจจะเป็นสักแบบห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ คน ก็เลยต้องใช้คำว่าบางคนมีอาการปวดท้องถ้ากินวิตามินซีเกิน บางคนมีอาการระคายเคืองทางเดินอาหารกระเพาะอาหาร เพราะอะไร เพราะวิตามินซี รสชาติถ้าคุณรู้ก็เปรี้ยวเนาะ เปรี้ยวมีรสเป็นกรด กินเข้าไปถ้า กินปริมาณมากแน่นอนระคายเคืองกระเพาะอาหารแล้ว แล้วคนที่เป็นกรดไหลย้อนเป็นโรคกระเพาะ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงยิ่งระคายเคืองเลย ดังนั้นคุณต้องรู้ข้อนี้ ถ้าคุณเป็นคนกลุ่มเหล่านี้นะ ไม่ควรกินวิตามินซีจากสังเคราะห์เลย ถ้าในมุมมองของหมอเฟิร์น คุณควรจะกินวิตามินซีจากอาหารจริง จากธรรมชาติ อย่างเช่นถ้าคุณไปกินน้ำมะนาวน้ำส้มอย่างเงี้ย ก็ยังอาจระคายเคืองนะ คุณไม่สามารถกินแบบเพียวๆเดี่ยวๆได้ คุณอาจจะต้องผสมอย่างอื่นด้วย อ่ะหรือว่าถ้าไปกินตอนท้องว่างก็ไม่แนะนำส่วนถ้าถ้าเป็นจริงๆเนี่ยถ้าอยากกินเสริมในปริมาณที่มากขึ้นก็ต้องกินจากธรรมชาติจะดีที่สุด ธรรมชาติดูยังไงเดี๋ยวบอกท้ายคลิปแล้วกันว่าวิธีเลือกอาหารเสริมจากธรรมชาติเนี่ยดูง่ายมากๆใครก็ทำได้อะแค่สอนเด็กๆเนี่ยบอกนิดเดียวรู้เลยแล้วคุณเนี่ยทำได้แน่นอน โอเค เมื่อกี้ข้อหนึ่งแล้วเนาะจะมีอาการปวดท้องอาจจะแบบ อาการกรดไหลย้อนโรคกระเพาะกำเริบข้อสองคุณบางคนอาจจะมีอาการรู้สึกว่าแบบอยู่ๆก็เป็นตะคริวบ่อยๆอย่างนี้ก็เป็นได้เนาะตะคริวส่วนใหญ่เรามักจะเป็นที่น่องเนาะแต่จริงๆเป็นได้หลายส่วนแต่ ส่วนมากเขาจะเป็นที่น่องกันก็อาจจะอยู่ๆก็เป็นนะปกติไม่ค่อยเป็นเลยแล้วก็เอ๊ะกลับไปสำรวจตัวเองดูซิว่าช่วงนี้ฉันกินวิตามินซีเยอะเกินไปหรือเปล่าแล้วดื่มน้ำน้อยหรือเปล่าแบบนี้เป็นต้นข้อสาม วิตามินซีรสเปรี้ยว กินเยอะๆบางคนมีอาการแบบนี้นะท้องเสีย หรือถ่ายหลายครั้งมากกว่าปกติปกติคุณอาจจะถ่ายวันละหนึ่งครั้งแต่พอกินวิตามินซี เป็นพันมิลลิกรัมเนี่ยสองสามพันมิลลิกรัมกิน สามสี่ เม็ดเนี่ยอาจจะถ่ายแบบ สามสี่ ครั้งแล้วถ่ายเหลวอย่างเงี้ยก็ให้กลับไปสำรวจแล้วก็ปรับเปลี่ยน สวัสดีคุณใบไผ่ขอบคุณที่แชร์ค่ะใครที่ฟังอยู่ให้แชร์ออกไปเยอะเลยเนาะขอบคุณมากๆอ่าเมื่อกี้ถ่ายเหลวเนาะอาการที่สี่บางคนกินวิตามินซีเยอะๆเนี่ย บ่งบอกเลยว่าคุณจะปวดหัว รู้สึกมึนๆอ่าอันนี้ก็เป็นอาการที่พบได้ในบางคน อาการที่ห้าอาจทำให้บางคนเนี่ยรู้สึกแบบผะอืดผะอมอ่ะคลื่นไส้อยากจะอาเจียนหมอเฟิร์นเคยเป็นคนหนึ่งที่มีอาการนี้นะอันนี้ต้องบอกว่าอาการเนี้ยค่อนข้างพบได้บ่อย คือหมอเฟิร์นเป็นคนหนึ่งที่ถ้ากินอะไรที่มันไม่ถูกกับตัวเองอย่างเช่นถ้าวิตามินซีตอนที่เราไม่รู้ ไงไม่รู้อันนั้นคืออดีตแล้วตอนนั้นเราไม่รู้เราก็กินวิตามินซีขนาดประมาณแค่ หนึ่งพัน มิลลิกรัมอย่างเงี้ยหมอเฟิร์นเคยกินช่วงที่ท้องว่างด้วยรู้สึกผะอืดผะอมแบบคลื่นไส้อ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ตัวเองเคยเป็นไงถ้าคุณเป็นเหมือนกันไหนใครเคยเป็นลองพิมพ์ว่าเป็นมาสิ ให้คุณกลับไปสำรวจเลยว่าคุณกินอาหารเสริมพวกนี้หรือเปล่าบางทีไม่ใช่แค่วิตามินซีนะอาจจะเป็นอาหารเสริมตัวอื่นๆด้วยก็ได้ ให้ให้ฉุกคิดเลยว่าฉันกินเกินขนาดมันหรือเปล่าให้ลองไป search ใน Google ก็ได้ว่าอาหารเสริมที่คุณกินอยู่เนี่ย ขนาดต่อวันที่เขาแนะนำเท่าไหร่แล้วไม่ควรกินเกินเท่าไหร่เนาะโอเค ข้อต่อไป เมื่อกี้ห้าข้อละข้อหกข้อสุดท้ายถ้าคุณกินเกินบางคนอาจจะมีอาการ นอนไม่ค่อยหลับ แล้วมันเป็นทางอ้อมด้วยนะนอนไม่ค่อยหลับเพราะอะไรเพราะวิตามินซีกินเข้าไปเป็นวิตามินซีเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำ พอคุณกินคุณดื่มน้ำพอมันเป็นวิตามินซีถ้ายิ่งสังเคราะห์นะ แน่นอนร่างกายเอาไปใช้ได้น้อยมากๆส่วนใหญ่แล้วจะขับออกมาขับออกทางไหนละลายในน้ำก็ต้องขับออกทางไต เลยเป็นเหตุเป็นหนึ่งเหตุผลที่บางคนกินวิตามินซีก่อนนอน แล้วเป็นวิตามินซีที่ไม่ได้ทำมาจากธรรมชาติ ทำให้คุณลุกไปฉี่บ่อยไง มันก็เลยเกิดอาการ มันก็เลยสัมพันธ์กับการที่คุณนอนไม่หลับด้วย ดังนั้นมันก็มีผลหลายด้านเลย ดังนั้นให้เช็คดูดีๆ คือคุณจะกินวิตามินอาหารเสริมเนี่ย หมอเฟิร์นไม่ว่าเลย แต่คุณต้องถามตัวเองก่อนเสมอทุกครั้งว่า คุณจะกินสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร อ่า ถ้าคุณบอกว่าคุณจะกินแค่ไม่ให้ขาดแค่บำรุงร่างกายอย่างที่บอกก็คือ กินเท่านี้ ถ้าแค่กินบำรุงร่างกายไม่กลัวขาดวิตามินซีค่ะ กลัวแบบ เป็นมีเลือดออกตามไรฟันแบบเนี้ย กลัวนั่นกลัวนี่เนาะ กินแค่วันละ เก้าสิบ มิลลิกรัมต่อวัน พอ เก้าสิบ มิลลิกรัมต่อวัน จริงๆไม่ต้องกินจากอาหารเสริมก็ได้นะ กินจากอะไรได้บ้าง เยอะเลย อ่ะ หมอเฟิร์นยกตัวอย่างผลไม้ที่ให้วิตามินซีสูงๆแล้วกัน พูดง่ายๆ กินจากฝรั่ง ฝรั่ง หนึ่งร้อย กรัมให้วิตามินซีสูงถึงประมาณ สองร้อย มิลลิกรัมต่อวันเลยนะ ซึ่งสูงกว่าปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวันไป สามสี่ เท่าอ่ะ คุณสามารถ กินฝรั่งหนึ่งลูกก็เพียงพอแล้ว คุณไม่ต้องกินวิตามินซีเสริม หรือกินกีวีหนึ่งลูกก็ได้ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย กรัมก็ประมาณฝรั่งสองลูกเนาะ กินฝรั่งลูกเดียวก็ได้แล้ว ถ้าแค่บำรุงร่างกายกินกีวี หนึ่งลูก สอง สองลูกก็ได้แล้ว กินมะนาวผสมน้ำอุ่นอะไรก็ว่าไป สามสี่ ลูกก็ได้แล้ว อ่ะ ยกตัวอย่างอีกอ่ะ หรือจะกินส้ม หนึ่งร้อย กรัมก็ประมาณ สาม ลูกอ่ะ สองสาม ลูก ก็เกือบ ได้ทั้งหมดแล้วอะ แล้วคุณก็ไปกินผักบรอกโคลีก็มีวิตามินซี พริกหวานเนี่ย สีแดงสีเขียวก็มีวิตามินซี คือผักใบเขียวอย่าดูถูกนะ มีวิตามินซีเยอะ โดยเฉพาะผักชีโรยหน้าที่หลายคนชอบกินกันเนาะ แต่ก่อนหมอเฟิร์นก็ไม่ชอบ พอรู้ว่ามีวิตามินซีสูง กินหมดเลยผักเดี๋ยวนี้ โอเค อ่ะ คุณก็ไปดูเอาว่าอะไรบ้างที่มีวิตามินซีสูง จริงๆ ถ้าคุณกินอาหารให้หลากหลาย หนึ่งวันมีตั้งสามมื้อ คุณกินตอนเช้าคุณอาจจะกินฝรั่ง หรือดื่มน้ำมะนาว หรือแล้วตอนเย็นกินผัดบรอกโคลีคุณถึงอยู่แล้วไม่ต้องไปกินเสริมเลย แต่ถ้า บางคนอย่างที่บอกว่าไอ้ที่น่าเป็นห่วงไงก็คือคนที่ซื้อเป็นอาหารเสริมมากินแล้วดันเป็นอาหารเสริมจากเคมี ให้คิดตามอย่างนี้นะ เดี๋ยวหมอเฟิร์นขอขึ้นรูปประกอบ เคมีกับอาหารเสริมมามันต่างกันยังไงหมอเฟิร์น ให้ดูภาพแบบซูมเข้าไปใกล้ๆเลยอะ เซลล์ โครงสร้างเคมี คุณดูข้างล่างถ้าเป็นโครงสร้างเคมี มันก็หน้าตาเหมือนกันนะ แต่ถ้าไปเอากล้องซูมดูข้างในอะ รูปร่างต่างกันนะ มันก็เหมือนกับ ถ้าเปรียบเทียบนะ คุณกินน้ำส้มสดๆคั้นสดๆเลย กินแล้วรสชาติยังไง กับคุณกินน้ำอัดลมที่ใส่กลิ่นที่ใส่กลิ่นส้มเข้าไปอ่ะ มันเหมือนกันไหมมันไม่เหมือนกันมันไม่มีทางเหมือนกันอยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนยิ่งไปซูมดูข้างในอ่ะยิ่งไม่เหมือนกันเลยดังนั้นไม่ต้องพูดเยอะว่าสังเคราะห์กับธรรมชาติเนี่ยต่างกันแค่ไหนคุณก็ไปคิดต่อเอาเองเนาะแน่นอนมันไม่มีทางเหมือนกัน ดังนั้นต่อไปเลยก็คือ ถ้าจะกินอย่างหมอเฟิร์นใช่ไหมหมอเฟิร์น กิน เพื่อให้ได้ประโยชน์บางอย่างคือการไปช่วยให้ร่างกายเนี่ย กินเพื่อให้วิตามินซีเนี่ยเพื่อให้ไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่เพื่อลดหน้ามันเพื่อทำให้เราหน้าใสขึ้น ขนาดที่แนะนำต่อวันที่หลายคนถามมากว่ากินวิตามินซียังไงให้หน้าเด็กกินยังไงให้สวยให้หน้าใสให้ผิวสวยคือกิน ขนาด วันละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัม อันนี้พูดในมุมมองที่คุณไม่ได้ไปกินผลไม้หรือผักเลยนะก็สามารถกินได้ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัม ต่อครั้งต่อครั้งนะคุณฟังชัดๆต่อครั้ง ไม่ควรกินเกินห้าร้อยมิลลิกรัมเพราะอะไรเพราะเวลาที่เรากินเกินห้าร้อยมิลลิกรัมร่างกายไม่สามารถนำไปใช้ได้ทั้งหมด หนึ่งครั้งที่คุณกินวิตามินซีเข้าไปเนี่ยเขาใช้ได้ประมาณสองร้อยห้าสิบอย่างมากก็ห้าร้อยมิลลิกรัมที่ต้องพูด เฉลี่ยประมาณนี้เพราะร่างกายของเราดูดซึมวิตามินแร่ธาตุได้ไม่ได้ดีไม่เท่ากัน ดังนั้นถ้าจะกินแล้วไม่เปลืองเงินไม่กินกินแล้ว ถ้าคุณไปถึงคุณไปกิน หนึ่งพัน มิลลิกรัมมันก็ขับออกอยู่ดีกินแล้วให้แบบ effective มีประสิทธิภาพมากที่สุด ก็คือกินไม่เกินครั้งละห้าร้อยมิลลิกรัมซึ่ง <laughs> คือกินจากอาหารจริงอะไม่ห่วงแต่ถ้ากินจากอาหารเสริมอะเขาจะใส่โดสเยอะแบบ หนึ่งพัน สองพัน อย่างเงี้ยน่าเป็นห่วง ให้ทริคง่ายๆเวลาคุณดูวิตามินนะอันนี้เป็นจุดเจ็บมากเลยเพราะหมอเฟิร์นก็เคยโดนหลอกมาก่อนซื้อวิตามินโดยที่ไม่ได้ดูเยอะแค่บอกแค่เห็นแบบเขาเห็นว่าอันนี้วิตามินซีนะก็ซื้อมากินแต่ไม่ได้พลิกไปดูว่าแล้ววิตามินซีทำมาจากอะไรอ่า เลือกง่ายๆอย่างที่บอกว่าถ้าบอกไปคุณเลือกได้แน่นอนเดี๋ยว ขอคุณขึ้นรูปใหม่ เลือกยังไงขึ้นเลยใหญ่ๆเลย ให้มองหาสัญลักษณ์หรือคำว่าออร์แกนิกอันนี้แบบปลอดภัยแบบได้รับรองว่าปลอดภัยจริงๆไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวเนาะเพราะคำว่าออร์แกนิกคือหมายถึงว่าเขาสกัดวิตามินซีตัวนั้นเนี่ย มาจาก พืชมาจากผักผลไม้อย่างเช่นอะไรถ้าอย่างอันนี้ตัวที่หมอเฟิร์นกินเนาะปิดยี่ห้อก่อน <laughs> ถ้าหันมาข้างๆเนี่ยมันจะมีคำว่า sub supplement fact ก็คือ ดูตรงนี้เขาจะบอกเลยว่าอ่ะดูจากภาพนี้แล้วกันวิตามินซีเนี่ย from อะไรอ่า from organic fruit หรือเบอร์รี่อ่าอย่างนี้ก็ว่าไปหรือ ถ้ามาจากสังเคราะห์ก็คืออันข้างล่างที่เขียนว่า synthetic source เนาะ ให้คุณ ดูจากชื่อยากๆเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย <laughs> เดี๋ยวไม่เห็นที่นิ้วหมอเฟิร์นชี้อ่ะตรงเนี้ย ชื่อตรงนี้ ชัดเจนเลยมันเขาก็จะเขียนว่าวิตามินซีเหมือนกันแล้วก็วงเล็บ as ชื่อจุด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 นั่นเองอ่าแต่ถ้าทำจากธรรมชาติเขาก็จะบอกว่า extract หรือว่า from ชื่อผลไม้ หรือผักที่เรารู้จักอ่าเห็นไหมดูง่ายๆเนี่ยสัญลักษณ์ออร์แกนิกแบบเนี้ยก็มั่นใจได้ละว่าเขาทำมาจากธรรมชาติแล้วก็ได้รับตรารับรองแล้วอย่างตัวนี้ ก็ได้มาเหมือนกันเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกับในภาพเลยเนาะ โอเค เห็นไหมง่ายไหมใครเข้าใจพิมพ์คำว่าง่ายมาดูง่ายมากๆซึ่งเดี๋ยวจะให้ทริคอีกอันหนึ่งคุณสังเกตจากป้ายนี้นะสองสองอันเนี้ย คุณดูปริมาณ อย่างที่บอกไปว่าถ้าสกัดมาจากผลไม้หรือผักจริงๆเขาสกัดมาเนี่ย ปริมาณมันจะไม่ได้สูงเท่ากับสังเคราะห์ สังเคราะห์คือเป็นโครงสร้างทางเคมีเนาะ ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบเป็นพันน่ะห้าร้อยขึ้นแต่ ผลไม้เนี่ยหนึ่งเม็ดเนี่ย ได้แค่ประมาณหนึ่งร้อยกว่าสองร้อยนี่เก่งมากละเม็ดแค่เนี้ยเปิดให้ดูเลยของหมอเฟิร์นเม็ดแค่เนี้ย ของหมอเฟิร์นที่หมอเฟิร์นกินประจำเนาะเม็ดแค่เนี้ย ได้วิตามินซีแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมเองนะเม็ดแค่เนี้ยแล้วคุณคิดดูถ้าเขาสกัดมาให้มันได้ หนึ่งพัน มิลลิกรัมอ่ะมันต้องเม็ดใหญ่ขนาดไหนมันทำไม่ได้โอเคตอนนี้เทคโนโลยีมันยังทำได้แค่นี้เนาะ โอเค ดังนั้นให้ดูดีๆ ให้กินจากธรรมชาติถ้าให้เชียร์นะแต่ถ้าคุณแบบ ไม่ได้อะไรมากกินแค่แบบเพื่อบำรุงร่างกายคุณกินผักผลไม้ไปก็ได้แล้วไม่จำเป็นต้องซื้ออาหารเสริมแต่ถ้าจะกินเพื่อผลลัพธ์ ลดอาการไข้หวัดอยากผิวสวยก็ให้เลือกอาหารเสริมจาก แบบนี้เนาะแคปหน้านี้ไปแล้วก็ไปเลือกก็ได้ เหมือนกันโอเค <laughs> ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาหน่อยจะได้รู้ว่าคุณเข้าใจใครมีคำถามถามมาได้เลยนะก่อนที่ไลฟ์จะจบลงเนาะ จริงๆก็พูดไปหมดแล้วล่ะส่วนใครที่บอกว่าอ่ะเห็นบางคนกินวันละ สองพัน มิลลิกรัมแบบนี้แล้วมันไม่อันตรายหรอหมอเฟิร์นจริงๆกินได้นะแต่ มันต้องอยู่ในการควบคุมดูแลของ เภสัชแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ นักโภชนาการอย่างเงี้ยโอเค เพราะว่าเขาก็จะบอกคุณว่ากินได้เท่านี้นะ ระยะเวลาเท่านี้กินได้แค่เดือนเดียวแบบนี้ โอเค อันนี้ก็คือปลอดภัย แต่ถ้าคุณไปกินคนเดียวโดยที่ไม่รู้เนี่ย เสี่ยง เสี่ยง เสี่ยงหลักๆเลย เป็นโรคนิ่ว เป็นโรคนิ่วก็ต้องไปรักษาอีก ไปผ่าออกอีก อะไรอย่างนี้ หรือว่าเป็นอื่นๆมีอาการอีก โอเค คุณนกบอกว่าเข้าใจค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค ส่วน อ่ะ น่าจะมีคนสงสัยอีกว่า แล้ววิตามินซีที่หมอเฟิร์นกินเนี่ย กินวันละเท่าไหร่ อย่างหมอเฟิร์นกินเนาะ กินวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นเอง เพราะว่ามันได้หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมต่อวันก็เพียงพอละ หมอเฟิร์นก็ไปกินจากเสาวรส จากมะขามป้อม แบบเนี้ยก็ได้หมดเลย หรือบางคนที่บอกว่าฉันรู้สึกเจ็บคอ มีไข้ รู้สึกเหมือนจะเป็นหวัด กินกี่เม็ด ถ้าขวดนี้นะ ถ้ามันมีปริมาณแค่หนึ่งร้อยยี่สิบนะ ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายให้คุณควรเกินกี่เดือนคะหมอ อ่า คำถามนี้ดีมากเลย เพราะว่า ถ้าคุณกินวิตามินซี เช็คจากตรงนี้ก่อนนะ ถ้าเป็นวิตามินซีสังเคราะห์ เขาจะบอกว่าควรกินแล้วก็พัก เพราะอะไร เพราะตับไตมันทำงานหนักไง ดังนั้นถ้ากินจากสังเคราะห์ยังไงคุณก็ต้องพักอยู่แล้ว คุณไม่สามารถ รับเอาสารเคมีไปได้ตลอด ดังก็ควรกินติดกันไม่ควรเกินสามเดือน สามเดือนแล้วก็ให้พักไป สักเดือนสองเดือนแล้วค่อยกลับมากินใหม่ก็ได้ แต่ คุณจะพักทำไมอะ ในเมื่อ เรามีปัจจุบันนะ อย่างที่หมอเฟิร์นบอกเขามีวิตามินซีที่สกัดจากธรรมชาติแล้ว ซึ่งขนาดไม่สูงเลย การกินจากธรรมชาติก็เหมือน คุณเอาส้ม เอามะนาว เอาเบอร์รี่มาสกัดอยู่ในเม็ดเดียว ก็เหมือนกินจากอาหารจริงนั่นแหละ ไม่จำเป็นต้องพัก ถ้าคุณกินแบบนี้นะ ถ้าแบบเนี้ยไม่จำเป็นต้องหยุดเลย เพราะว่าก็เหมือนกินผักผลไม้ ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรต่อตับไตเนาะ ก็คิด คิดเหมือนคุณกินอาหารจริงอะ แต่ถ้า ถ้าข้างหลังรู้เลยว่าเป็นวิตามินซีจากสังเคราะห์เนี้ยให้พักจะดีกว่าเนาะ แล้วก็ที่สำคัญการกินวิตามินซีเนี่ยควรดื่มน้ำระหว่างวันด้วย จิบบ่อยๆ เพื่อช่วยให้ ร่างกายขับวิตามินซีส่วนเกินที่เขาไม่ได้ใช้ออกไปเนาะ ถ้าคุณไม่ดื่มน้ำมันก็ไม่มี คุณก็ไม่ได้ช่วยเขาขับออกเลย ร่างกายก็จะทำงานหนัก ดังนั้นถ้าผู้หญิงก็ควรดื่มวันละสองลิตร ผู้ชายก็สามลิตร อย่างนี้เนาะ โอเค พี่นกกินวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัม และกินก่อนนอนตลอดเลยค่ะหมอ <laughs> โอเค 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 หนึ่งพัน มิลลิกรัม ถ้าเป็นเม็ดที่ไม่ใช่แคปซูล พี่นกสามารถหักครึ่งได้นะ หมอเฟิร์นเคยเคยซื้อไว้ เคยกินอะวิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมเนี่ย คือมันมีอยู่แล้วมันยังไม่หมดเนาะ สามารถหักครึ่งแล้วแบ่งกินเช้าเย็นแบบนี้ก็ได้ ควรกินให้หมดในหนึ่งวัน เพราะว่าพอเอาออกมามาหักเนี่ย แล้วมันก็จะค่อยๆเสื่อมสภาพลงแล้ว แต่เราไม่ควรกิน หนึ่งพัน มิลลิกรัม ถ้าเกิดว่าตอนนั้นเราไม่ได้ป่วยเนาะ จริงๆที่แนะนำอะ เพราะว่าต่อวันอย่างที่บอกว่ากินแค่ เก้าสิบ มิลลิกรัมก็เพียงพอแล้ว โอเค ส่วนถ้ามีที่บ้านอยู่ที่เป็นขนาดแบบ หนึ่งพัน สองพัน เนี้ย <laughs> จริงๆจะอยากให้ซื้อใหม่มากกว่าที่ให้เขียนว่าสกัดมาจากธรรมชาติ แต่ถ้ายังอยากกินให้หมดก็แนะนำให้แบ่งครึ่งกินก็ได้ จะโอเคกว่า โอเค แล้ว แล้ว อ่ะ มีคนถามว่าซื้อที่ไหนแบบนี้ที่หมอเฟิร์นกินอยู่ ให้พิมพ์ว่าวิตามินซีได้เลย แล้วเดี๋ยวให้ทีมงานคนสวยส่งรายละเอียดไปให้ กระปุกนี้มี เก้าสิบ เม็ดนะ ถ้าคุณกินแบบหมอเฟิร์นกินแค่วันละเม็ด คุณสามารถกินได้ เก้าสิบ วัน เพราะมันมี เก้าสิบ แคปซูล เป็นกินเจ กินวีแกนก็กินได้ เพราะแคปซูลก็ทำมาจากผักทั้งนั้นเลย สามารถกินได้ ส่วนถ้าใครที่แบบกินเพื่อสวยความสวยความงามเนี่ย สามารถกินวันละสี่แคปซูล คุณก็กินได้ประมาณ สี่ เก้าสิบหารสี่หรือเท่าไหร่นะ ไม่มีผู้ช่วยเลยก็ประมาณได้ประมาณในเดือนหนึ่งเนี่ยแหละเนาะ ซึ่งหนึ่งขวดเท่าไหร่ หนึ่งขวด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท กินได้สามเดือน กินได้เก้าสิบวันนั่นแหละ ถ้าซื้อสองขวดก็จะเป็นราคาพิเศษ หรือใครอยากอยากดูตัวอย่างแบบชัดๆ เล่าไปเทียบกับของคุณก็พิมพ์ว่าวิตามินซีได้เหมือนกัน คุณก็ไปเทียบแล้วก็ไปหายี่ห้อที่คล้ายๆกัน หรือว่าดูไว้เป็นความรู้ก็ได้ว่ามันเป็นยังไง อย่างเงี้ย โอเค ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหาซื้อ โอเคค่ะ ส่วนใครที่แบบง่ายๆ ให้น้องแอดมินช่วยหาก็พิมพ์ว่าวิตามินซีได้เลย ซึ่งตอนนี้ก็ มีของพร้อมส่งอยู่นะ ปกติถ้าสั่งต้องรอประมาณสองสัปดาห์ แต่ตอนนี้มีประมาณกี่ขวดเนี่ย ห้าขวด ห้ากระปุก มีแค่ห้ากระปุก ถ้าสั่งหมดแล้วก็ ถ้าหมดแล้วอ่ะ ก็ต้องรอล็อตใหม่ประมาณสองสัปดาห์เนาะ โอเค วันนี้ก็ถ้าไม่มีคำถามเดี๋ยวหมอเฟิร์นก็ ขอตัวแล้วค่ะ อย่าลืมนะ ยังไงก็เชียร์ให้กิน อาหารเป็นยามากกว่ากินยาเป็นอาหารเนาะ อ่ะ เมื่อกี้หมอเฟิร์นขึ้นรูปนี้หรือยัง จะไปแล้วยังยังอยากจะขึ้นอยู่เนาะ <laughs> นี่ ถ้าผลไม้ที่ให้วิตามินซีเยอะขอขึ้นหน่อยเถอะ เพราะว่าหามาแล้วเนาะ มีสตรอเบอรี่ ส้ม rosehip คามูคามู potato ก็มันบ้านเรา อย่างบ้านเราเป็นคนไทยเนี่ย มะขามป้อมวิตามินซีสูงมากเลยนะ กินแค่ สองสาม ลูกก็เพียงพอต่อวันแล้ว ผักโขมก็ได้ มะเขือเทศก็ได้ มะเขือเทศก็จะได้ สารอาหารอื่นๆด้วยที่ไปบำรุงผิวหรือพริกบรอกโคลีได้หมดเลย โอเค หามาแล้วขอขึ้นหน่อย <laughs> ก่อนไป อ๋อ นี่ไงรูปสำหรับใครที่อยากกินแบบหมอเฟิร์นเนาะ ของหมอก็จะเป็นแบบนี้เลยประมาณนี้ คุณก็ลองแคปแล้วไปซูมดูว่าในนี้มีอะไรบ้างในหนึ่งเม็ด ถัดไปก็คือ โอเค น่าจะไม่มีอะไรละ วันนี้ก็ ขออวยพรให้คุณเนี่ย มีสุขภาพที่ดีขึ้น หน้าเด็กลง ซื้ออาหารเสริมกินก็ซื้ออาหารที่ทำมาจากอาหารเสริมที่ทำมาจากธรรมชาติ แล้วคุณก็จะได้ประโยชน์มากกว่าโทษ